สวัสดีครับคุณพ่อ อิหยังตากแดดบ่ผู้เฒ่า โอ้ย มาเล่นนำผู้เฒ่าพี่น้อง เนาะ มาเยี่ยมมายามไปจั่งซั้นล่ะ เล่นนำผู้เฒ่าไปล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่ามาเยี่ยมมายามเนาะ หนาวบ่ยามกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวนี้
โอ้ย หนาว
หนาวบ่ติ
เออ
ก็ไคอยู่ดอก มีผ้าห่มมีหยังอยู่ตั๊ว
ผ้าห่มก็มีอยู่
ห่มผ้าหลายๆ เด้อ มันหน้าหนาวเด้ มาส่องเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ งวดว่างหั้นคือเขียนให้ดีคัก เขียนให้ดีแน่แท้ โอ้ เข้าคักเข้าแน่ แต่ว่าหั้นบ่ได้ซื้อแหม เอาเขียนให้เบิ่งอีกแหน่งวดนี้ เขียนตัวใหญ่ๆ เขียนใส่นี่ล่ะ หน้านั่นล่ะ
เข้าบ่
เข้าแล้วเนาะ โอ้ 85 เข้าคักนี่ เขียนตัวใหญ่ๆ ใส่นี่ เขียนใหญ่ๆ โลด เขียนตัวน้อยเหลียวบ่เห็นตัว สายตาบ่ดีเด้อ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยก็ได้ อ๋อ น้อง
97 นี่ฮะ มันออกเลย
มันออก 757 757 แล้วก็เลขล่าง 85 พ่อก็เขียนให้ 85 ก็เข้าเต็มๆ แล้ว งวดที่ผ่านมา โอ้ ท่านดอกว่าเข้าคักเข้าแน่แท้ ท่านดอก เจ้าของหังบ่ได้ซื้อ จั่งว่า
คัดเอา
คันยามมันเข้ามาแล้วเข้าโลดแม่นบ่พ่อ นี่นะครับ พ่อตาสุดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ ฟันธงได้เลยนะครับ ตัวเลขแนวทางที่คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดให้นี่ เข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอดยังไม่เคยพลาดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ งวดนี้ได้นะครับ เลขก็บ่หลาย สามชุดนะครับ โอ้ แดด แดดเนาะพ่อเนาะ เลขบ่หลายตัวนี้ สามชุด
ครับ
703 529 814 703 529 814 เด้อพี่น้องเด้อ สามชุดเท่านั้นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สามชุด ก็เข้า 85 งวดว่าหั้นพ่อก็เฮ็ดจั่งซี้ โอ้ ตะเนาะ นี่นะครับ ก็เบิ่งเอา ตัดเอา เรียกเอาชุดไปเล่นนะครับเนาะ
มักแบบใดเอา
มักแบบใดก็เอา แต่ว่าเข้าแน่ๆ อยู่ในชุดนี่แหละของคุณพ่อนะครับ ของคุณพ่อตาสุดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้ามาตลอด เลขคำนวณของคุณพ่อนี่ยังไม่เคยพลาดเด้อท่านผู้ชม มาตามงวดใดก็ได้งวดนั้นนะครับ งวดที่ผ่านมาฝนพารวยมาตามก็ได้ เข้าคักเข้าแน่ อ๋อ สาธุ สาธุ รวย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 เด้อ